สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับผม Latae นะครับ ก็ ต่อจากคลิป ที่เราไปตีสนับมานะครับ แม่งตีไม่ติดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมารอบนี้เราจะไปตีไม้เบสกันนะครับ ส่วนประกอบในการตีไม้เบสก็จะมี บัตรเตรียมอาวุธนะครับ ผมอย่างละใบนะ แล้วก็ปูนนะครับ 5 ลูกนะครับ ต่อไปก็น่าจะ อะไรวะ ไม้นะครับ นี่เลยไม้แปรรูปนะครับ ก็สามารถหาได้ใน งานตัดไม้นะครับ โหเหี้ยแหลกจังวะ นะครับผมก็ ส่วนไม้นะครับสามารถหาได้ในงานตัดไม้เลยนะครับ ไม้แปรรูปนะครับ โอ้ยพี่จะแหลกไปไหนเนี่ย ถ้าไม่พูดมันก็ไม่แหลกนะครับ โอ้โห เป๊ะด้วยนะ ก็ผมวันนี้ผมจะมาตีไม้เบสนะครับ ก็ วันนี้ที่ผมเตรียมมาในการตีไม้เบสผมเตรียมมา4ชุดนะครับ ก็โอ้ยแหลกจัด ขี่กระแหลกโพด ผมก็ไม่รู้จะตีติดไหม นะครับ ถ้าตีติดก็ดีเลย ตอนนี้เราก็มาถึง เลเวลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรามีไม้อยู่ 20 อันนะครับ นี่คือไม้ที่เราต้องเตรียม แล้วก็ปูน ปูนเราต้องใช้ 20 อันนี้ผม จะตี 4 จุดนะ ผมจะใช้ 20 ลูกเลยนะครับ ไอ้เหี้ยมันไม่พอนะ สงสัยเราต้องได้ค่อยๆคราฟอย่างละชุดนะครับ นี่เอา 9 9 นะครับ ส่วนนี้ 1เราสามารถเอาอะไรออกไปได้บ้างนะ ไอ้นี่เลยเนี่ย เปลืองจัด 3ชุดได้อยู่ เฮ้ย ได้หมดเลยนี่หว่า โอเคครับ ก็ ถือว่าแจ่มเลย ได้หมดยังไงวะ ไม้แปรรูป บัตรอาวุธ ยังไงมันก็ยังขาดอยู่อะ ถึงปูนมันจะพอนะ มันเต็มเพราะว่าอะไรวะ 20 20 อ๋อ เข้าใจละ โอเคครับ เราก็จะไปตีนะ รอบแรก 2ชุดก่อนนะครับ เพราะว่าของเต็ม นี่ไม้เบส ขอให้ติดเถอะพี่เอ๋ย พี่เอ๋ย 1 2 3 4 5 จัดไป รอบที่5 รอบแรกติดเลยอะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย What the fuck Oh no ไอ้เหี้ยรอบเดียวติดเลย สวย คลิปนี้ไม่ต้องตัดแล้วนะครับ ก็ สำหรับใครที่งงนะว่า สนับมืออะที่ผมพูดตอนต้นคลิปนะ ก็น่าจะได้ปล่อยหลังจากคลิปนี้นะ คลิปนี้ผมจะปล่อยเลย เพราะว่าผมขี้เกียจตัดนะ ผมไม่มีมือถือมาตัด เพราะว่าคอมมันกากตัดไม่ได้ ไอ้เหี้ยแล้วแม่งไม่มีใครที่คิดเลยว่าแม่งตีรอบเดียวจะติดนะ ก็ เวลาเนี้ยตี 4แล้ว พูดดังไม่ได้นะ ไอ้เหี้ยแม่งติดแล้วไอ้สัส จริงๆอ่ะผมอยากได้สลับนะ แต่ เราได้ไม้เบสมา ไอ้เหี้ยไม่เป็นไรนะ แบบ โอ้ยเหี้ย ไอเนี้ยปากหลามมารอบเดียวก็ติดงงๆ ไอ้นี่ผมไปตีติดที่สภานะ ไอ้ปากหลามอ่ะ แบบไอ้เหี้ยงงเลย อะไรเนี่ย what ปากหลามรอบเดียวติด ไม้เบสรอบเดียวติด เหลือแต่ไอ้ตู้กับไอ้ปากหลาม เอ้ย เหลือแต่ไอ้ตู้กับไอ้สนับนี่แหละ ที่แม่งหลายรอบเหลือเกิน ยังไม่ติดเลย โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ